รู้อะไรก็พูดมาเลย
หวานใจค่ะหวานใจ
ถามตรงตอบตรงครับพวกเรา
ไป ค่ะไปปีนหน้าผาน้องแม็กปาผาไปยังคะ
เมื่อวานไม่ได้ไปครับเมื่อวาน
ไปปีนอย่างอื่นแทน
ยัง <laughs> ปีนตึก
เอาโอ้
ก็จริงๆเมื่อวานตอนแรกว่าจะไปปีนผา
อุ้ย
ฮะ
แต่สุดท้ายไม่ว่างครับ
ตีไหนแล้วที่ขับเหรอ
Urban Playground เออใช่ครับเจ็ตครับ
อ๋อ เออตรงเนี้ยนะ
อุ้ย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 
ใช่ครับใกล้
เพิ่งรู้เนี่ยเป็นแฟนกับเป้อารักษ์เหรอ
เอาไปเจอใช่เจอพี่เป้
ไม่ใช่ เป็นแฟนเป้ทำไม โอ้ เออเออเออชวนกันไปปีนผาแสดงว่าทั้งคู่ต้องชอบแบบ
เออ เออปีนผา
ออกกำลังกายใช่ครับ
adventure ชอบเลยที่มันแบบ มัน
ใช่ครับ
ถึง
ถึงครับสุด
เออเฟี้ยวเฟี้ยว ตื่นเต้นเร้าใจ
แต่ละอย่างเนี่ยเขาทำไม่ธรรมดานะเขาดูเป็นผู้ชายแบบนอกจากความอบอุ่นความนุ่มที่ออกมาจากเพลงจากงานแล้วอ่ะเขาเป็นผู้ชายแข็งแข็งแข็งอ่ะ
เออ แข็งแรง
เออ
แข็งแรง smart smart smart
คือเล่นกิจกรรมที่
แข็งแข็งไม่ได้แข็งแข็งไม่ได้
ใช่คือเล่นกิจกรรมที่แบบ
เออ
ผู้ชายบางคนยังไปไม่ถึงเลยอ่ะเออ
พลังใช้พลังเออใช้พลัง
เออ นอกจากขี่ม้า เอากิจกรรมแมนๆที่เราชอบทำขี่ม้า
เออปีนผา
เอาแล้วก็ฟิตเนส
ๆยิง
เออ
นะ
ธนูครับ
ยิงธนูได้ด้วย
โอ้โห ยิงธนูนี่ก็ยากพลังมาก
แผงสอน
โอ้โห
ตรงสู่กลางใจเธอ
โอ้
แค่ดึงคันเนี่ยยิงแบบไหนยิงแบบมีเครื่องช่วยหรือไม่มี
อ่าผมเคยเล่นเรื่องแรกคือไม่มีครับ